สวัสดีสำหรับใครที่มีปัญหาลูกกระสุนออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ เวลาใช้แม็ก ปั่น แม็ก stand ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหานะ เดี๋ยวมันจะสั่นๆผมยังไม่ได้ใส่ขาตั้ง แม็ก stand ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ากรึบ มันค่อนข้างแน่นกว่านิดนึง ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นที่ว่า ให้ดูตรงนี้ เห็นไหมวะ นี่ เราจะขยับแม็กนี่เห็นไหม ถ้าถ้าดันไปข้างหน้าชึบ มันจะ บ่อของ hop อะปลาย hop อะมันจะกดสุด กดอะไรกดตัวนี้ครับ นี่สปริง ไอ ท่อมันอะจะไปกดสปริงตัวนี้ให้เปิดนะฮะ โอเควิธีแก้ของเราก็คือเราจะดัน จึ๊บขึ้นมาข้างหน้านะครับ จริงๆจริงๆแล้ว มันเป็นเฉพาะไอ้แม็กปั่น ผมว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือการ การเซตให้ปลายตัวเนี้ย มันดันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง แต่ไม่เอาเพราะว่ามันแก้ได้เฉพาะแม็กนี้ วิธีผมก็คือนี่ที่จะใช้ เป็นแผ่นสังกะสี หรือแผ่นอะไรนี่แหละ แบบนี้นะครับผมตัดมาประมาณ สามเซน กว้างประมาณ หนึ่งเซน หรือว่า เท่าไหร่ก็ได้ที่มันเข้ากับตรงนี้ สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือ รูตรงนี้นะครับ นี่ รูที่มันสามารถจะแหย่ไอ้นี้ได้ มันต้องหลวมพอที่จะแหย่ ไม่งั้นก็จบทำไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ อ่าถ้าลองแหย่ๆดูแล้วแหย่ไอ้นี้เข้าโอเคได้เลยนะฮะ มาเดี๋ยวตั้งขาตั้ง อ่ามา เริ่มด้วยรอยพับแรกนะครับ ประมาณสัก หกมิลเจ็ดมิลอ่ะโดยประมาณนะฮะ เราพับก่อนเลยฟับ พับให้มันค่อนข้างตรงนะ อ่า ฮะแล้วก็บีบ ปึ๊บ เสร็จแล้วพับอีกครั้งหนึ่งนะครับพับครึ่งหนึ่งของมัน เนี่ย เดี๋ยวให้ดูว่าพับทำไม แล้วก็บีบ โอเค พับเพื่อแบบนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะแหย่มันมาทางนี้ เอาเอาด้านพับอะขึ้นบนก็ได้ โอ้ยจะเข้าไหมวะ โอเค ชึบน่ะเข้ามาแล้วครับ แล้วมันก็จะโผล่อย่างนี้นะฮะ โผล่อย่างนี้ปุ๊บทำไงต่อ ดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นมา นี่นะ เห็นไหม แล้วก็ ดูว่าเนี่ยมันยาวมาเท่าไหร่ สมมติของผมมันยาวออกมาสักประมาณ เซนครึ่งอ่ะ ผมก็พับประมาณเจ็ดมิล กาวเลย พับไปข้างหน้านะครับ พับไปข้างหน้า ดันข้างหลังมาด้วย พับไปข้างหน้า ฟับ อ่า เห็นไหม แล้วก็พับกลับไปตรงนี้ พับ อ่า ทีนี้มันจะกลายเป็นลิ้นดันแม็กแล้วครับ โอเค มันต้องยัดเข้านะ <laughs> อ่า ทีนี้แน่นปึ๊ก แต่ว่าทีนี้ก็จะกดสะบัดแม็กแบบในหนังไม่ได้แล้ว แต่ลูกมันจะออก โอเค มาดูกันครับ ตัวปัญหาของเราอยู่ในรูนี้ ตอนแรกเราขยับได้ ตอนนี้ ไม่ไปละ ขยับไม่ไปละ ผมขยับไม่ไป โอเค